ผู้มีบุญทุกคน
ท่านกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั้งหลาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระ วิสุทธิวงศาจารย์ ท่านบอกว่า มีพระของขวัญก็ดี มีรูปหลวงปู่สดก็ดี ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สด เหมือนมีสมบัติจักรพรรดินะ ยิ่งภาวนาเสมอเสมอ ให้ใจใส ใจสบายเบิกบานหยุดนิ่ง ภาวนาสัมมาอรหังอย่างนี้อย่างนี้ทับทวีทับทวีเรื่อยๆ ไม่ลำบากนะไม่ยากจน แล้วก็มีสมบัติจักรพรรดิ เป็นไปตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระวิสุทธิวงศาจารย์ท่านปรารภ วันนี้ลูกหลานหลวงพ่อ ลูกหลานหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ไม่ว่าจะเป็น คุณแม่อังคณา แม่คุณชัยวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ลูก นอกจากนี้แล้ว ยังมีกัลยาณมิตรที่ผูกพันกันยาวนานล้าผูกพัน คุณน้าสุมาลีรัตนสิริวิไลนิ่งใสเย่อยู่ในบุญตลอดเลย นอกจากนี้แล้วคุณศาสนันหานเจริญ มีสมบัติจักรพรรดิ เฉกเช่นเดียวกัน พร้อมกับคุณจันทรแสงสุวรรณวาว วันนี้น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา อยู่ในเทศกาลกินเจ เลยเอาอาหารเจ ทำอาหารเจ โดยพ่อครัวแม่ครัวหัวป่า รังสรรค์อาหาร กว่าจะเป็นอาหารเจ กว่าจะทำด้วยความประณีตบรรจงใส่ใจรักอยากได้บุญดังกล่าว เป็นที่มาของอาหารเจในวันนี้ซึ่งคุณวีรพัฒน์ชัยศรีวิบูลย์ก็ดี คุณสอนลักษณ์ชัยศรีวิบูลย์ก็ดี สำคัญที่สุด คุณสุราลักษณ์ ชัยศรีโชติศรัทธาเลื่อมใสในหลวงปู่วัดปากน้ำอยากได้บุญ พร้อมกันนี้เจหลี สุนีพร ตั้งใจถวาย ผลไม้นานาพันธุ์ วันนี้มีน้ำพริกอ่องผักสด โอ้ น้ำพริกอ่องไม่ใช่ของง่ายเลยนะ มีพริก มีหอม มีกระเทียม มีมะเขือเทศ แล้วก็มีถั่วเน่า ทำให้พอดี รสชาติ ครบถ้วนประการทั้งปวงแล้วก็ผักสด ล้างแช่ด่างทับทิมให้สะอาดเป็นเรื่องยากนะ คนซื้อก็ตั้งใจ คนขายก็ตั้งใจมาขายคนซื้อก็ต้องเลือกตัดคัดสรรแล้วมาแช่ด่างทับทิม ถวายแก่พระเถรานุเถระ นอกจากนี้แล้ว มีต้มจืดหัวไชเท้า เอาหัวไชเท้ามาหั่น นอกจากนี้ก็ ใช้เครื่องปรุงรสสามเกลอ พริกไทยกระเทียมเป็นต้น ต้องพอดีนะพอดี มันก็จะเกิดรสชาติ อาหารที่มันต้องแปลก และหลากหลาย เพราะฉะนั้นต้องขออนุโมทนา ผลไม้นานาพันธุ์ เจหลี เทศกาลกินเจน อยากให้ พระเถรานุเถระได้มีโอกาส ฉันผลไม้นานาพันธุ์ขอญาติโยมผู้ได้มีโอกาส ฟังปกิณกะคาถาหรือว่าอนุโมทนาคาถา อัศจรรย์ในคำว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง วันนี้ลูกหลานหลวงพ่อสด ลูกหลานหลวงพ่อปากน้ำ อยากได้บุญ สำคัญที่สุด บรรจงตกแต่ง อาหารเจหลากหลายแล้วถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยความศรัทธา เจหลีอุตส่าห์นำกระเพาะปลาเจ โอ้โหกระเพาะปลาธรรมดาก็ยากแล้วกระเพาะปลาเจมาถวายด้วย ลาบเจ ขนมปังสังขยาทั้งหมดทั้งมวลนี้ จาก สกุลชัยศรีวิบูลย์และชัยศรีโชติ สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิง ระตนัตยสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จแก่ท่านผู้มีบุญขอให้ทุกท่าน มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พ่อง สัมมาระหังตลอดกาลเป็นนิจด้วยเทอญ